มาละ
เออ คุณโรสต้องเล่นไอ้นี่บ่อยๆแบบหักมุมอะเลี้ยวแล้วก็หักเลยเพราะว่าคนนี้มันจะเล่นไม่เป็น
อุ้ยเอาโซเฉยไอ้เหี้ย
เป็นละ โอ้ยอย่าหักเยอะเดี๋ยวมันรู้จังหวะ
เฮ้ยเดี๋ยว เอาเหี้ยมึงดักตรงนี้เลยเหรอมึงเอางี้เลยนะ
ใช่ใช่น้องเล่นมันดูด้วยดูน้องมันเองหัว ซองไฟ
จัดไป
อะไรอ่ะ
ไม่เสามันอยู่นี่
ไม่หนูไม่ หนูถึงฆาตกรอ่ะมันหันทำไมหลายรอบ
มันไปตามแล้วมันไปตามแล้วมันตามไอ้คน
เออคนที่ส่งไฟใส่เขาอะ
ไปตามคนใส่ไฟ
ใส่ไฟ
ไอ้คนส่องไฟสิ
<laughs> ส่องไฟ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
พี่เชนน้องไม่เล่นอย่างนี้แล้วน้องรู้น้องโดนหลอก
เอาเฮียจะถึงแล้ว
สองไหมสองไหมสองไหม
เขาเดินแบบ
สอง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  อืมช้าไป
ส่องข้างหลังอะเนาะ
ไม่ใช่สองไปนะ
เฝ้าว่ะดูทรงแล้ว
ที่สองขึ้นฟ้าเลยอะ มันไปเครื่อง โอ้โหทีมนี้มันช่วยกันเก่งเกิน
เฮ้ยมัน work ว่ะแต่ว่าแบบมึง
เดี๋ยวเล่นเสร็จจะแอร์คนนี้ไปเล่นด้วย
ไม่ส่องแม่งละ
<laughs> ปั่นเถอะพี่
เอาไอ้เหี้ย
มามามาโอ้โห
มึงตีไกลจังอะ
สอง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 ขึ้นอีกนิดขึ้นขึ้น
สอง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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลุดมือปุ่มหลุดมือปุ่มหลุดมือ กูต้องทำอะไรละ อะไรกูคนเดียวเนี่ย มันไล่ต่อแล้ว
พี่เจนพี่เจน
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยเขาจะตายเขาจะตาย
เอา
เอาชินเพื่อนรัก
เอา
มึง
พี่ชินถือว่าพี่ชินเก่งนะพี่ชินทำภารกิจเสร็จแล้วการส่องไฟของไฮฮันเตอร์
มึง เพราะว่าเราจะจมกองเลือดกันตรงเนี้ย3 คน
แอะ
โอ้
สายหน้าสายหน้า ฟิลิปสาย
ขอไปได้ไหม
ฟิลิปบอก ไม่จะเล่นเหรอ มันทำอะไรเพื่อนอ่ะอ๋อคือตัวเองอยู่
เพื่อนฮิว
ฟิลิปสายหน้าดูดิฟิลิปแม่งกวนตีนกัน
รอจะพับไม้ตรงนี้ไอ้เพื่อนหายก็มาพับไม้ทิ้ง
ลบ เรียบร้อย
พังก่อนฟิลิปบอก
เรียบร้อย เขาไม่คุยกับคุณโล
ลมพัดตึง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 
อย่างวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
โอ้ย โอกาสรอดเขามาถึงแล้วเชียร์
แล้วฉันดูดิ มันกวนไอ้นี่มากเลยอะ